สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ พามาชมวิธีการรักษา ไก่เป็นนอครับ ไก่เป็นนอที่เท้าครับ รักษา ผมรักษามาได้สามวันแล้วครับ อ๋อมาดึงหลุดก่อนละ เดี๋ยว ถ่ายคนเดียวลำบากหน่อยหนึ่ง มามา เออ หลุดแล้ว ติดมา ชายังไม่หลุดเลย เดี๋ยวแกะให้ดู เห็นหรือเปล่า เออ ถ่ายยากครับ คนเดียว อือฮึ ออกมา แค่นี้ครับกล่อง ออกมานิดหน่อยครับพวกมันเนี่ย แล้วก็ทิ้งไป นี่หลุดมา เยอะแล้วครับเราก็ ทำการ เอากาวหยอดลงไปครับ ทำกาวหยอดลงไปครับ หยอดลงไปในรูนี่ครับ รูแผลปากแผลนี่ครับ หยอดลงไป โอ้ยถ่ายยาก แล้วก็พัด โกเอียะ โกเอียะที่แผลติดไปครับ นี่ครับติดลงไป แล้วเราก็ เอาพัด เก็บ พันหนึ่ง เดือยไก่เราก็ ปิดทับลงไปแล้วครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เทปพัน เดือยไก่แล้วก็ติดทับลงไปพันให้รอบนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะ รีวิววันหลังให้ดูอีกครับว่าหายไม่หาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ